สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อเรื่อง ทำบุญวันพระ กับทำบุญในวันปกติ ทำบุญวันไหน จึงจะได้บุญมากกว่ากัน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ทั้งนี้ การกระทำของเราทุกๆอย่าง มักเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรา ควรมีสติ และดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท เราเชื่อว่าทุกๆคนก็จะมีความสุขกับทุกๆเรื่องได้ค่ะ เรื่องบุญเรื่องทานนั้นอยู่ในสายเลือดของคนไทยเลยก็ว่าได้ โดยคนไทยมักเข้าใจว่าทำบุญวันพระใหญ่ มักจะได้บุญเยอะกว่าทำบุญวันพระ หรือทำบุญวันธรรมดา ลองมาดูกันว่าแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร เราลองมาดูคำถามที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญดูก่อนนะคะ คำถามนี้มีอยู่ว่า การไปทำบุญที่วัด กับการทำบุญช่วยเหลือคนตามสถานสงเคราะห์ อย่างไหนได้บุญมากกว่ากัน คำถามนี้ตอบโดยพระพงศักดิ์ ญาณวังโส วัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ท่านตอบว่า การไปทำบุญที่วัดได้บุญมากกว่า เพราะเป็นการทำบุญกับพระสงฆ์ซึ่งมีศีลมากกว่า อย่างไรก็ดี การไปทำบุญที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นที่วัดหรือสถานสงเคราะห์ เพียงแต่ต้องมีเจตนาที่ดี หรือมีจุดประสงค์ที่ดี ไม่มีเจตนาแอบแฝง หากเป็นการทำบุญเพื่อหวังจะเอาทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น อย่างนั้นได้บาปแน่นอน แต่ถ้าหวังเพื่อที่จะสะสมคุณงามความดี ย่อมได้บุญเต็มที่ 100% การไปทำบุญจะได้บุญเต็มที่ 100% ต้องพร้อมทั้งกาย วาจา และใจ กายดี วาจาดี ใจดี ก็ได้บุญเต็มที่แล้ว เพราะว่าจิตใสเป็นบุญ จิตขุ่นเป็นบาป เพราะฉะนั้นต้องทำจิตให้เบิกบานเพื่อรับเอาบุญที่จะทำให้เต็มที่ คนทำบุญสลึงเดียว ได้บุญเท่ากับทำทีละล้าน ถ้ามีจิตบริสุทธิ์นั้นจริงหรือคะ คำถามนี้ตอบโดยพระอาจารย์มานพ อุปสโม ท่านตอบว่า จริงสิ เพราะบุญมากหรือน้อยวัดกันที่เจตนา คนมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน ถึงจะบริจาคทีละรถ10 ล้อ เขาก็อาจจะรู้สึกเฉยๆ ถ้าเฉยล่ะก็ไม่ค่อยได้บุญหรอกนะ ในขณะที่บางคนถวายผ้าเก่าๆเพียงผืนเดียว แต่มีค่ายิ่งกว่าเงิน10 ล้านเป็นไหนๆ พระไตรปิฎกกล่าวถึงพราหมณ์ จุเลกสาดก และนางพรามณีผู้เป็นภรรยา ทั้งคู่มีผ้าห่มผืนเดียว เพราะฉะนั้นตอนไปฟังธรรมก็ต้องผลัดกันไป ภรรยาไปตอนกลางวัน แล้วก็กลับมาผลัดให้สามีไปตอนกลางคืน ทีนี้พอสามีฟังธรรมแล้วก็เกิดศรัทธา อยากถวายของแด่พระพุทธเจ้า แต่สำรวจดูจนทั่วก็ไม่มีอะไรอื่นที่จะพอถวายได้ นอกจากผ้าที่ห่มอยู่ แต่เพราะมีอยู่ผืนเดียว พอคิดจะให้ปุ๊บ มัจฉริยะ คือความตระหนี่ก็เกิดขึ้นปั๊บ มันแย้งขึ้นมาทันทีว่า จะให้ได้อย่างไร เดี๋ยวตอนเช้าภรรยาจะเอาที่ไหนห่ม ท่านกับการรบนั้นเสมอกัน เพราะเมื่อมัจฉริยะเกิด จาคะคือความเสียสละก็เกิดไม่ได้ จาคะกับมัจฉริยะจะรบกันจนตัวเราร้อนชา พราหมณ์สามีสู้กับจิตใจตัวเอง ตั้งแต่หัวค่ำตอนยามที่หนึ่งและยามที่สอง จิตคิดจะให้เกิดครั้งเดียว แต่จิตที่คิดจะไม่ให้เกิดเป็นพันครั้ง กระทั่งถึงยามที่สามจึงตัดสินใจได้เด็ดขาด นำผ้าผืนเดียวที่มีอยู่ไปถวายพระพุทธเจ้า พอถวายเสร็จด้วยความปีติ พราหมณ์ก็เปล่งเสียงอุทานว่า ชิตังเม ชิตังเม เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว วันนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่งฟังธรรมอยู่ด้วยจึงได้ยิน ให้คนไปถามว่า ชนะอะไร พราหมณ์ก็ตอบว่า ไม่ได้ชนะอะไรหรอก แต่ชนะใจตัวเอง พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงเกิดความเลื่อมใส จึงพระราชทานผ้าและทรัพย์สินให้พราหมณ์จำนวนมาก จากคนยากจนเข็ญใจ จึงกลายเป็นคนมีอันจะกินในชั่วข้ามคืน กรรมที่ได้ถวายพระครั้งนั้นเป็นบุญใหญ่ เพราะเป็นการสละสิ่งที่มีค่ามหาศาลสำหรับเจ้าของ บุญมากหรือน้อยวัดกันตรงนี้ อันไหนที่สละยากให้แล้วหาที่ไหนไม่ได้ หรือการทำของที่ไม่มีให้เกิดมีขึ้น จะมีค่ามากและให้ผลเร็ว กรรมที่เราทำทั้งดีและไม่ดี ส่งผลเร็วช้าแตกต่างกัน หลวงปู่หา สุภโร หรือหลวงปู่ไดโนเสาร์ วัดสักกะวัน อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านได้ตอบปัญหาเรื่องการทำบุญว่า ทำบุญวันพระกับทำบุญในวันปกติ ทำบุญวันไหนถึงจะได้บุญมากกว่ากัน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ศาลาหลวงพ่อบันดาลฤทธิผล ขณะหลวงปู่กำลังลงมือฉัน ก็มีโยมท่านหนึ่งถือภัตตาหารเดินมา ทำทีจะถวายท่าน หลวงปู่จึงเอ่ยถามไปว่า มาจากไหนล่ะคุณ โยมผู้นั้นได้กล่าวตอบว่า มาจากเมืองกาฬสินธุ์เจ้าค่ะ วันนี้วันพระ โยมขับรถออกมาจากตัวเมือง เพิ่งมาถึงเจ้าค่ะ หลวงปู่ก็เอ่ยตอบว่า อนุโมทนานะ โยมผู้นั้นจึงได้เอ่ยถามหลวงปู่ว่า เจ้าค่ะหลวงปู่ หลวงปู่เจ้าขา ทำบุญวันพระ ได้บุญมากกว่าทำบุญวันธรรมดา ใช่ไหมเจ้าคะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น หลวงปู่ไดโนเสาร์จึงตอบกลับไปว่า คุณกินข้าววันปกติ อิ่มเท่าวันเสาร์อาทิตย์ไหมล่ะ โยมก็ตอบว่า ก็อิ่มเท่ากันเจ้าค่ะ หลวงปู่ก็ได้เอ่ยขึ้นว่า จะวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ กินข้าวมันก็อิ่มเท่ากัน จะวันพระหรือวันเณรทำบุญก็ได้เท่ากัน เคยได้ยินไหม พระผีหลอก แม่ออกวันศีล คนจะคิดถึงพระ ก็เพราะความหวาดกลัวต่อภัย เช่น มีเคราะห์ ดวงไม่ดี หมอดู โดนผีหลอก ท่านอุปมาเหมือนโยมที่ชอบทำความดีในวันพระหรือวันสำคัญ ทำความดีอย่าเลือกวัน อย่าเลือกเวลา โอกาส สถานที่ ทำความดีได้ทุกวัน ทำได้ทุกโอกาส ทุกเวลา อย่าไปคิดว่า ค่อยทำวันพระ ถ้าคุณตายก่อนวันพระ คุณจะได้ทำหรือเปล่า ถ้าคุณมัวแต่รอโอกาส รอเวลา คุณจะรู้ได้อย่างไรว่า เวลานั้นจะมีแก่เรา คุณกินข้าว คุณยังกินทุกวัน ทำความดี ทำไมไม่ทำทุกวัน มัวแต่รอวันนั้น รอวันนี้ วันพระค่อยทำ วันนี้คุณทำอะไร อาทิตย์หน้าค่อยทำ อาทิตย์นี้คุณทำอะไร เดือนหน้าค่อยทำ เดือนนี้คุณทำอะไร ปีหน้าค่อยทำ ปีนี้คุณทำอะไร ชาติหน้าค่อยทำ ชาตินี้คุณทำอะไร อย่ามัวรอโอกาส รอเวลา เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันตายพรุ่ง เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีแก่เราหรือไม่ แต่ที่สำคัญเรามีวันนี้ มีเดี๋ยวนี้ อย่าปล่อยให้ลมหายใจทิ้งเสียเปล่านะ ทำความดี คิดสิ่งดี พูดคำดี ทำได้ทุกที่ ทุกเวลา อย่ามัวรอโอกาส รอเวลา เข้าใจนะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ